เศษ16 ส่วน 2565 มหัศจรรย์เนตรทองคำเล่ม 7 แรงเอจวงรุ่ยกับพี่ร่วมสาบานทั้งสี่ได้ไปร่วมงานค้าหินหยกที่ผิงโจว เขาได้ใช้การพนันหินเอาคืนสวี่เหวยอย่างหนัก ในขณะเดียวกันการประมูลหินหยกแบบปิดกับมีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง ทำให้ราคาของหินหยกพุ่งขึ้นมาอย่างแรง แถมจวงรุ่ยยังหมายตาหินหยกก้อนยักษ์ที่มีหินหนักราว 380 กิโลซ่อนอยู่ภายในซึ่งเงินในมือเขากลับมีไม่ถึง ทั้งที่เห็นถึงขุมทรัพย์อยู่เบื้องหน้ากลับได้แต่ต้องตัดใจ เล่มนี้ถือว่าเป็นบทสรุปของการประมูลหินหยกที่ผิงโจว ในเล่มมีการแก้เผ็ดฝั่งตรงข้ามและเอาคืนเกินกว่าที่พระเอกจะคาดคิดเสียอีก ตลอดจนมีการลุ้นระทึกถึงการประมูลแบบปิดที่มีตัวแปรมากมายจนทำให้พระเอกของเราที่ได้เปรียบชาวบ้าน แต่ก็ประมูลหินหยกที่ต้องการได้น้อยกว่าที่คิด ส่วนหินหยกก้อนยักษ์ราว 2-3 ตันที่ต้องลุ้นเอาใจช่วยว่า เขาจะได้มาหรือเปล่า จึงทำให้ถึงเล่มนี้พอมีฉากที่ต้องลุ้นและเอาใจช่วยน้อยไปนิด แต่ก็อ่านสนุกอยู่ดีครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ จวงรุ่ย พระเอกที่ทราบว่า สวี่เหวย คนที่โดนฉินเสวียนปิงหักหน้าว่าลอกแบบเครื่องประดับที่เธอออกแบบและเจอจวงรุ่ยกดดันให้พนันหินจนเสียเงิน3 ล้านหยวน ได้ให้คนมาทำร้ายเขา จวงรุ่ยจึงคิดเอาคืนอีกฝ่ายด้วยการให้หลิวฉางฟาพี่สาม ที่เป็นพี่ร่วมสาบานสมัยมหาลัยไปเอาหินหยกที่มีแผ่นหยกบางๆสองด้านที่ซื้อมาจากโกดังออกมาแล้วทำการเปิดหน้าให้เห็นถึงเนื้อหยกที่อยู่ทั้งสองด้านทำให้ผู้คนส่วนมากคิดว่าเป็นหินหยกทั้งก้อน โดยที่ไม่รู้เลยว่าตรงกลางเป็นหลุมกว้างจนเท่าแก่หานฮานห้าเหวยและสวี่เจิ้นตงลุงสวี่เหวยแย่งกันประมูลจนราคาทะลุ30 ล้านหยวนเมื่อเห็นถึงฮานห้าเหวยกับสวี่เจิ้นตงสู้ราคากันไม่หยุด จวงรุ่ยที่กลัวไม่เป็นไปตามแผนจึงให้ปี้อวินพี่สี่ไปกระซิบบอกฮานห้าเหวยให้ถอนตัวฮานห้าเหวยที่สงสัยจึงหยุดที่ราคา 32,500,000 ทำให้สวี่เจิ้นตงประมูลไปได้ในราคา 33,800,000 ทำเอาจวงรุ่ยดีใจเป็นอย่างยิ่งที่นอกจากจะได้เอาคืนแล้ว ยังขายหินหยกที่ซื้อมาในราคา 156,000 หยวนได้ในราคาสูงวันต่อมาฮานห้าเหวยไปกินข้าวกับสวี่เจิ้นตงพูดถึงสาเหตุที่หยุดประมูล เพราะจวงรุ่ยบอกต้องการมอบหินหยกก้อนนี้ให้เป็นของขวัญตระกูลสวี่ ทำเอาสวี่เจิ้นตงรู้สึกสังหรณ์ใจ จนต้องเรียกสวี่เหวยมาพบถามถึงความสัมพันธ์กับจวงรุ่ยแต่พอตี้เหวยบอกมีเรื่องบาดหมางกับจวงรุ่ย ทำเอาสวี่เจิ้นตงรู้สึกไม่ดีรีบสั่งให้อาจารย์โจวอาจารย์ดูหินหยกช่วยผ่าหินหยกทันทีก่อนที่จะพบด้านในหินหยกว่างเปล่าเนื้อหยกที่ได้มีราคาแค่1 ล้านทำเอาสวี่เจิ้นตงตกใจจนล้มลงไปก่อนเค้นถามสวี่เหวย จึงรู้ว่าสวี่เหวยเคยส่งคนไปทำร้ายจวงรุ่ยสวี่เจิ้นตงโกรธถึงขนาดตบหน้าสวี่เหวยจนฟันหักก่อนสวี่เจิ้นตงจะสลบไปจนเข้าโรงพยาบาลหลังจากนั้นตระกูลสวี่ถอนตัวจากการประมูลหินหยก ส่วนบริษัทก็เน้นไปที่กลุ่มลูกค้าชั้นกลางและชั้นล่างแทน ส่วนสวี่เหวยถูกถอดออกจากตำแหน่ง ข่าวที่ตระกูลสวี่ซื้อหยกของจวงรุ่ยแล้วแพ้พนันแพร่ออกไป ทำให้ชื่อเสียงของจวงรุ่ยดังขึ้นที่ชนะพนันหินหยก แต่มีคนบางกลุ่มมองว่าเขาทำการปลอมหินเพื่อหลอกขาย จนทำให้ตากับอาของเหลยเหลยที่เป็นแฟนของหลิวชวน เพื่อนสนิทพระเอกที่ทำฟาร์มสุนัขพันธุ์ทิเบตันมาสทิฟด้วยกัน ก็ไม่ค่อยเชื่อถือจวงรุ่ยเท่าไหร่นัก จวงรุ่ยที่ไม่อยากโดดเด่นจึงไม่กะซื้อหินหยกอีก แต่ฮันห้าเหวยที่เหมือนหลายหลายคนคิดว่าจวงรุ่ยโชคดีเพราะหินทิเบตจึงอยากจ้างจวงรุ่ยเป็นที่ปรึกษาในการดูหิน แต่จวงรุ่ยกับรีบปฏิเสธทันที เพราะไม่อยากให้ใครทราบว่าเขามีดวงตาที่มองทะลุหินไปเห็นถึงเนื้อหยกได้ ทำเอาฮันห้าเหวยต้องผิดหวังถึงแม้จวงรุ่ยบอกว่ามีหยกสีแดงจะขายให้ก็ไม่สนใจวันต่อมาจวงรุ่ยคิดไปเที่ยวกับพี่ร่วมสาบานทั้งสี่ เพราะหลิวฉางฟาจางหลงแฟนหลิวฉางฟาและเย่จิงพี่สองที่กำลังจะกลับพรุ่งนี้แล้วแต่เขากับดนซ่งจินเฒ่าแก่ใหญ่ที่ซื้อของเก่าจากจวงรุ่ยหลายชิ้นกับหมาเกอ ชายร่างอ้วนที่เจอในงานประมูลของกลางทะเลทรายลากไปงานประมูลจนได้พอไปถึงงานเมื่อทั้งซ่งจีนและหมาเกอที่คิดจะซื้อหินหยกเพื่อเก็งกำไรไม่คิดผ่าออกจึงเลือกแต่หินที่มีลวดลายทำให้จวงรุ่ยหมดประโยชน์ เขาจึงไปเดินดูหินหยกแบบเต็มก้อนเพื่อจะประมูลเองจนได้หินหยกหลายก้อนที่หมายตาไว้แต่มี3ก้อนที่อยากได้มากที่สุดซึ่งการประมูลแบบปิดจะต้องใส่ซองในราคาที่เหมาะสม เพราะถ้าใส่ราคาสูงเกินไปกว่าราคาที่เจ้าของหินเปิดไว้เจ้าของหินที่ทราบราคาอาจใส่ราคามากกว่าเพื่อเก็บหินหยกเอาไว้ไปประมูลในงานต่อไปเพราะทราบดีว่าหินน่าจะมีราคาที่สูงขึ้น และถ้าใส่ต่ำเกินไปจะโดนคนอื่นประมูลได้ไปแทน ก่อนที่จวงรุ่ยจะได้เจอเหลยเหลยมากับเว่ยจือเจียง ลูกพี่ลูกน้องของเธอ ในตอนแรกที่เว่ยจือเจียงเห็นเหลยเหลยขอให้จวงรุ่ยช่วยดูหินที่เธอหมายตา เว่ยจือเจียงที่เห็นจวงรุ่ยแต่งตัวธรรมดาจึงมีท่าทีดูถูกเขาจะขอซื้อไปซือลูกสุนัขพันธุ์ทิเบตันมาสทิฟแต่พอทราบราคาของไปซือ 40 ล้านก็เปลี่ยนท่าทีเป็นเคารพจวงรุ่ยขึ้นมาทันที พอจวงรุ่ยไปเห็นหินที่ผ่าครึ่งก้อนที่เหลยเหลยหมายตาถึงกับตกใจในความโชคดีของคู่รักคู่นี้ทันทีที่เหมือนกับตอนหลิวชวนที่เจอหินหยกก้อนใหญ่ตัดหน้าเขาเพราะในหินที่ไม่มีใครสะดุดตาที่เปิดราคา100,000นี้กับมีหยกหลันสุยหยกสีฟ้าอยู่ภายในจึงบอกให้เหลยเหลยประมูลในราคา 130,000 หยวนไปแต่พอจวงรุ่ยเดินต่อไปกับพบมาเกอได้เรียกเขาไปดูหินหยกขนาดยักษ์ที่หนักราว 2-3 ตันที่เปิดออกมาเล็กน้อย แต่กลับไม่เห็นอะไรมากนักมาเกอจึงขอให้จวงรุ่ยช่วยดูแต่พอจวงรุ่ยแอบใช้พลังจากดวงตามองค์ทะลุเข้าไปก็ถึงกับตกใจเพราะด้านในกลับมีเนื้อหยกอยู่ถึงราว380 กิโลที่เป็นเนื้อน้ำแข็งลายริ้วที่หายาก เขาที่ประเมินราคาแล้วตนคงไม่มีปัญญาประมูลได้จึงได้แต่ตัดใจทั้งที่เสียดายยิ่งแต่มาเกอที่อ่านสีหน้าจวงรุ่นออกจึงชวนเข้าร่วมหุ้นเพื่อประมูลหินหยกก้อนนี้ จวงรุ่ยที่ไม่อยากออกหน้าจึงตามซ่งจินมาร่วมด้วยอีกคนซึ่งทั้งสามก็ได้ใส่ซองเข้าประมูลในราคา36 ล้านหยวนจึงให้ซ่งจินเป็นคนไปส่งซองประมูลแต่พอถึงวันสุดท้ายของการใส่ซองประมูลกับมีข่าวใหญ่เกิดขึ้น คือทางการเมียนมาสั่งจำกัดการส่งออกหินหยกให้ประมูลกันในประเทศก่อนจึงทำให้ราคาหินหยกพุ่งขึ้นเพราะการประมูลครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายทำให้พวกจวงรุ่ยทุกคนต่างรีบไปแก้ราคาที่ใส่ซองกันวุ่นวาย พวกจวงรุ่ยซ่งจีนและหมาเกอจึงแก้ราคาประมูลหินหยกยักษ์เป็น63 ล้านแทนแม้แต่เหลยเหลยยังแก้ราคาหินหยกที่เธอหมายตาเป็น 180,000 หยวนพอถึงการเปิดซองประมูลก็ทำเอาทุกคนตกใจถึงราคาที่ถีบตัวสูงขึ้นมาก จวงรุ่งที่ยื่นไป100 ซองกลับได้เพียงซองเดียวแต่ยังดีที่เป็นหินหยกก้อนที่เขาหมายตาไว้ที่สุดจึงพอใจส่วนเหลยเหลยก็ประมูลได้หินที่ต้องการและพอมาถึงหินยักษ์ที่เป็นพระเอกของงานผู้ชนะกับประมูลไปในราคา66 ล้านทำเอาจวงรุ่ยและหมาเกอต้องผิดหวังเพราะราคาอันดับ2ยัง65ล้านแต่ซ่งจินกลับบอกว่าพวกเราชนะประมูลเพราะเขาตัดสินใจใส่ราคาเพิ่มเข้าไปโดยไม่ทันปรึกษาทุกคนทำเอาทั้งสามต่างดีใจพอถึงเวลาผ่าหินหยก อาของเหลยเหลยที่ผ่าหินหยกมากมายที่ประมูลมาได้กับต้องผิดหวังก่อนที่เหลยเหลยจะมาผ่าหินหยกของเธอโดยมีจวงรุ่ยลากเส้นให้แต่พอผ่าออกมาพบหยกหลันสุยทำเอาบริษัทตระกูลเว่ยสามารถคืนทุนมาได้ ตาของเหลยเหลยที่พอเดาอะไรได้จึงให้เธอไปขอบใจจวงรุ่ยด้วยแต่พอถึงพระเอกของงานที่เป็นหินหยกยักษ์จวงรุ่ยยกให้หมาเกอผ่าออกมากับทำเอาทุกคนต้องตกตะลึงเพราะหยกขนาด380กิโลได้ปรากฏออกมา จึงได้มีการแบ่งหยกออกเป็น 20 ก้อนที่มี 18 ก้อนมีเนื้อลายริ้วหนักประมาณ 20 กิโลและเศษอีก 2 ก้อนที่หนักราว 10 กิโลเพื่อรอการประมูลแต่เหลยเหลยกับได้ส่งโทรศัพท์ของฉินเสวียนปิงน่าจะนางเอกมั้ง ที่ยังคงอยู่ที่อังกฤษให้จวงรุ่ย ฉินเสวียนปิงขอให้จวงรุ่ยช่วยเก็บหยกให้พ่อของเธอที่เพิ่งทราบข่าวและกำลังจะเดินทางไปถึง2ชิ้นโดยจะขอซื้อในราคาสูงสุดที่ประมูลได้ซึ่งจวงรุ่ยก็รับปาก เขาไปขอซ่งจินกับหมาเกอที่รู้จักฉินเสวียนปิงซึ่งทั้งสองก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่พอถึงเวลาประมูลหยกชิ้นแรกที่เปิดราคาที่5ล้านในขณะที่ไม่มีใครกล้าประมูลเว่ยจื่อเจียงกับประมูลที่10ล้านและได้ไป พอชิ้นที่สองที่เปิดที่5ล้านในขณะที่ราคาขึ้นไปถึง6ล้านเว่ยจื่อเจียงก็ประมูลไปที่ราคา12ล้านแต่พอชิ้นที่3ถึงเว่ยจื่อเจียงจะนิ่งเงียบแต่ราคากับพุ่งไปถึง11ล้านและก้อนต่อไปยิ่งราคาสูงขึ้นไปอีกทำเอาทุกคนทราบดีว่าเว่ยจื่อเจียงน่าจะได้รับคำสั่งของผู้อาวุโสในตระกูลมาไม่ใช่เด็กหนุ่มไม่รู้ความ เป็นผลทำให้ราคาหยกประมูลกันอย่างดุเดือดจนกระทั่งพุ่งขึ้นไปชิ้นสุดท้ายราว 24,500,000 รวมกับ2ก้อนที่เก็บให้พ่อแม่ของฉินเสวียนปิงที่เป็นลายริ้วเขียวและลายริ้วครามในราคา 40 ล้านเหรียญฮ่องกง จึงทำให้พวกเขาขายได้ราวๆ300ล้านหยวนจนจวงรุ่ยที่ได้ส่วนแบ่งกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้านเลยแต่อีกสิ่งที่สร้างความกดดันคือพ่อแม่ของฉินเสวียนปิงกับถามสิ่งต่างๆมากมายกับเขาเช่นเขาสนิทกับฉินเสวียนปิงแค่ไหน เคยแต่งงานหรือเปล่าทำราวกับมาดูตัวลูกเขยมากกว่าจะมาซื้อหยกจนจวงรุ่ยต้องโทรไปถามฉินเสวียนปิงว่าเธอพูดอะไรกับพ่อแม่หรือเปล่าแต่ฉินเสวียนปิงบอกว่าแค่เพื่อนเฉยๆทั้งยังบอกว่าจะตอบแทนเขาภายหลัง มาเกอคิดชวนจวงรุ่ยไปงานประมูลหินที่เมียนมาแต่ซ่งจินกลับบอกว่าถ้าไปเองอันตรายแม้จ่ายคนคุ้มกันแต่คนคุ้มกันน่าจะเป็นฝ่ายจับคนเป็นตัวประกันเรียกค่าไถ่แทนดีไม่ดีอาจตายได้ทำเอามาเกอถอดใจ แต่ซ่งจินที่มีเส้นสายกลับบอกว่าถ้าไปกับคณะของทางการจีนไม่น่ามีใครกล้ายุ่งด้วยแต่จวงรุ่ยที่โดนขู่และกลัวกลับบอกไม่ไปดีกว่าทำเอาซ่งจินและมาเกอต้องผิดหวังเพราะทั้งสอง อยากจะพึ่งดวงของจวงรุ่ยต่างหากหลังจบงานจวงรุ่ยจึงแวะกลับเซี่ยงไฮ้เพื่อส่งหยางเหวยพี่ใหญ่ก่อน และยังเอาเศษกระเบื้องเคลือบไปให้ลุงเต๋อคนดูแลโรงรับจำนำช่วยดูและซ่อมแซมให้ซึ่งลุงเต๋อบอกว่าเป็นเครื่องเคลือบสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือที่ราคาแพงและหายาก ทั้งยังให้จวงรุ่ยไปเรียนต่อปริญญาโทที่คณะโบราณคดีที่เพื่อนของตนสอนอยู่ที่ปักกิ่งเพื่อให้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับของเก่าเพิ่มเติมซึ่งจวงรุ่ยก็รับปากก่อนกลับไปบ้านหาแม่ จวงรุ่ยบอกแม่ถึงการซื้อบ้านใหม่และขอให้ย้ายไปอยู่ซึ่งแม่ของเขาไม่อยากห่างเพื่อนๆจึงจะอยู่ที่เดิมแต่จะไปไปมามายังบ้านใหม่แทนจวงรุ่ยจึงกะซื้อรถให้แม่ขับและบอกถึงตนจะไปเรียนต่อที่ปักกิ่ง จวงรุ่ยอยากให้แม่ไปอยู่ด้วยแต่แม่ของจวงรุ่ยที่ได้ยินกลับมีสีหน้าที่ผิดปกติ